ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกครับเช้าวันจันทร์นะครับ เริ่มต้นทำงานกันอีกแล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังคง work from home อยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับแวะมาดูคลิปโปเกมอนกันดีกว่านะครับ มีหมีมาครับตอนนี้โอ้โห ใครที่ตามล่าหาหมีนะครับ เจ้าคาบิกอนนะครับหมีสีน้ำเงินนะครับผมก็ไล่ล่ากันได้เลยครับ ช่วงนี้มีมาเยอะครับ เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าในวันนี้ครับอุ้ยมี <laughs> บอสเต็มเลยครับ โอ้โห ซาเชียนมาเต็มเลยครับสองตัวนะครับโอ้ยเดี๋ยวดูก่อนครับ ว่ามีใครตีหรือเปล่านะครับปั๊บปั๊บ เจ็ดนาฬิกาครับ น่าจะหาคนตียากครับ งั้นวันนี้เรามาเปิดกล่องนะครับเจ็ดกิโลกันดีกว่านะครับเอ้ยกล่องเจ็ดกิโล กล่องเจ็ดวันครับแหมช่วงเมื่อวานนี้ครับฟักไข่ไปหลายใบนะครับ ทั้งเจ็ดกิโลทั้งสิบกิโลเลยแบบงงๆเบลอๆครับเพราะว่าเจอแต่ตัวเออเออออกมาทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ไม่ไหวครับกล่องเจ็ดวันกันดีกว่าครับผม ขออนุญาตรับรางวัลเจ้าสับปะรดก่อนนะครับผมโอเค แน่นอนครับเราได้เป็นเจ้าลูกดิ่งนั่นเองนะครับผมก็น่าจะเป็น กล่องสุดท้ายของเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับสำหรับท่านอื่นๆยังมีเวลาอยู่นะครับผม ยังมีเวลาอยู่นะครับนี่ครับเจ้าลูกดิ่งเหมือนเดิมครับซีรีนนะครับผมเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับจับเอา Stardust เฉยๆนะครับตั้ง หนึ่งพัน Stardust นะครับก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวลงคลิปให้เพื่อนๆดูครับแถมหมีตัวเมื่อสักครู่อีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> น่าจะมี shiny โชว์เพื่อนๆสักหน่อยนะเออนะครับเพิ่งเด้งมาเมื่อกี้นี้เลยครับผมก็เลยยังไม่จับนะครับผม ก็กล่องเจ็ดวันครับเจ้าซีรีนนะครับเจ้ากระดิ่งนะครับเผื่อใครอยากเปิดหา shiny นะครับได้เลยนะครับไปเปิดหาดูนะครับเผื่อฟุกเจอนะครับขออนุญาตรับรางวัลก่อนนะครับ โอ้โห แล้วก็คลิปเก่าๆเดี๋ยวทยอยลงให้เพื่อนๆรับชมนะครับหมีคาบิกอนครับตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เลยครับโอ้โห ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับมาพร้อมใช้งานครับ โอ้โหยังเป็นสีส้มเลยครับเดี๋ยวขอโยนบอลแดงทิ้งสัก สองสาม บอลก่อนนะครับ <laughs> วงกลมวงเบลเลอร์เลยครับผม ยังเป็นสีส้มอยู่เลยครับ เอาละครับเจ้าหมีคาบิกอน มาครับเป็นตัวแถมจากกล่องเจ็ดวันนะ <laughs> ไม่ได้มาจากในกล่องนะครับ มาจากอีเวนต์ของเขาเขามาเกิดตรงนี้ของเขานะครับ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับผม <laughs> โอ้โปเกมอนที่รอบๆที่ทำงานผมเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นมาเยอะครับโอ้ ไอ วี ไม่สวยเลยครับเอาไว้เทรดได้ครับนี่ครับแต่ว่า มีโปเกมอนมาเกิดเยอะพอสมควรนะครับผม หลังจากที่เราพยายามเล่นกันมาเรื่อยๆนะครับผมตารุมากะครับ การาฟอร์มนะครับผม ก็เหลืออย่างเดียวครับ เหลือเสานะ <laughs> โปเกมอนนี่มีมาเยอะแล้วนะครับ เหลือเสาอย่างเดียวครับ ยังไม่มานะครับ ยังไม่ยอมมานะ โอ้โห นี่ครับเสาใหม่มาเกิดอย่างที่เราให้ฟังครับ มีเพื่อนๆถามว่ายังขอเสาได้อยู่ไหมเลเวลสี่สิบยังขอได้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ คนที่เขามาตรวจสอบนี่แหละครับ ก็พวกพวก ชาวโปเกมอนนี่แหละครับ ที่เลเวลสูงๆขึ้นไปนะครับ รวมถึง ท่านที่เล่นเกม Ingress มาก่อนนะครับ ที่มีเลเวลเกินเลเวล เลเวลสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมลืมไปแล้วนะ ก็ มาช่วยตรวจสอบกันนะครับ ว่าควรจะมีเสาขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ในอนาคตครับ มันเป็นเกมที่ worldwide นะครับ มีเสามียิมเยอะก็ดีนะครับผมมันเป็นผลดีกับตัวเกมแล้วก็ผู้เล่นนะครับ โดยรวมนะครับ ถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนนะ กว่าอ่ากว่าเจ้าหมีเนี่ยคาบิกอนตัวเมื่อกี้จะเกิดทีนะ โอ้โห <laughs> วิ่งตามหากันอุตลุดเลยครับผม อือหือแต่ว่าตอนนี้ครับก็มีหมีมาเกิดอย่างที่เห็นนะครับ มีอยู่ทั่วไปตามอีเวนต์มีสลับอีเวนต์ต่างๆนะครับ หาจับกันง่ายนะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตัวเกมเองนะครับ ผู้พัฒนาก็ต้องสู้กับ skill ของผู้คนด้วยนะครับ ผู้คนที่อยากเล่นอะไรที่มัน advance ขึ้นไปนะ แต่ว่าพี่แกไม่ปรับปรุงอะไรเลยก็ เกมมันก็จะค่อยๆตายลงไปนะครับเนาะอ่านะครับ <laughs> เอาละครับกล่องเจ็ดวันรู้สึกจะยืดยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ได้เจ้า ลูกดิ่งมาตัวหนึ่งครับซีรีส์นะครับ แถมหมีมาหนึ่งตัวนะครับ ไม่ได้อยู่ในกล่องนะครับ อยู่นอกกล่องนะครับผมแล้วก็เจ้าโปเกมอนพูรูรินครับที่มา ประจำวันให้เรานะครับของของใครของมันนะครับ อันนี้ <laughs> บางคนอาจจะได้ตัวอื่นนะเออนะครับ ผมเคยมีอยู่ทีนึงเป็นลัคกี้นะมานะครับ แต่ว่า ซี พี ไม่สวยเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้นี่ด้วยนะครับอ่านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับกล่องเจ็ดวันเดี๋ยวสายๆบ่ายๆเราว่ากันใหม่นะครับ ว่าจะมีไข่เก่ามาให้ดูหรือว่าจะเป็น อ่าด้วงนะครับที่ยังไม่ได้ลงนะครับน่าจะเป็นด้วง shiny นะ <laughs> สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีแล้ว สวัสดีครับ